โย่งอาร์มแชร์ถ่ายรูปครอบครัวรูปแรกพร้อมตอบข้อสงสัยทำไมไม่มีแมวน้อยส้มหยุดชวนให้อบอุ่นหัวใจอย่างถึงที่สุดสำหรับภาพถ่ายครอบครัวใบแรกของสมาชิกบ้านมณีเทศที่คุณพ่อป้ายแดงโย่งอาร์มแชร์นำมาโพสต์แบ่งปันโมเมนต์บนอินสตาแกรมแอดโย่งอาร์มแชร์โดยภาพดังกล่าวเผยให้เห็นช่วงเวลาสุดละมุนของแม่ก้อยกับพ่อโย่งที่กำลังประคองอุ้มน้องอบเชยลูกสาววัยแบเบาะที่กำลังนอนหลับสบายอยู่บนอ้อมแขนอย่างทะนุถนอมพร้อมกันนั้นนักร้องหนุ่มยังได้แนบแคปชั่นบอกเล่าโมเมนต์พิเศษดังกล่าวรวมถึงอธิบายเหตุให้พี่ๆแฟนคลับได้คลายความสงสัยด้วยว่าเพราะอะไรในภาพนี้ถึงไม่มีส้มหยุดน้องแมวสุดที่รักของครอบครัวร่วมเฟรมอยู่ด้วยรูปครอบครัวรูปแรกปอลอยังไม่ครบนะครับยังขาดแอดส้มหยุด The Cat อยู่นะต้องรอให้คุณหมออนุญาตให้อบเชยเจอพี่ส้มหยุดได้ก่อนนะครับ by at licky underscore photo ขอขอบคุณภาพโย่งอาร์มแชร์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ